แต่ว่าทำไมแทนไม่บอกเป็นแบบ2 ต่อ 2อ่ะ
เรามีโชว์อะไรกับเขาบ้างไหมครับ
Lipta ครับ
ฮะ
ช่วยกระชับเวลานิดนึง
จริงเลย เดี๋ยวมาดูคอนเสิร์ตนะครับไม่ได้มางานแต่งงาน
กระชับเวลานิดนึงครับ Lipta ครับนะครับ
ครับผมก็
ถ้าคุณกำลังโดนตัดคะแนนอยู่นะครับ
ผมไม่สนเรื่องอะไรหรอกครับผมอยากทำให้ทุกคนมีความสุข พี่บอลคิดว่าผมอยากได้เงินแล้วผมมาที่เนี่ยผมอยากเจอหน้าทุกคนต่างหากล่ะ
ไม่ต้องห่วงคำขอของคุณเป็นจริงแน่นอน
เอาวะ มีเงินก็ไม่เป็นไรได้ใจคนก็ยังดีวะ ทุกคนครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยสารภาพนะครับพวก Lipta ไม่ได้เตรียมโชว์อะไรมาเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนดูเตรียมมาแล้วเหมือนเราด้อยครับ ทำไปยังไงกูแพ้พวกมึงแน่ๆมึงจับกันเก่งมาก นี่ จะไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกหรือว่าจะ beatbox มาเล่นชิงแชมป์โลก ไม่มีทางชนะแน่นอนนะครับผมก็เลยคิดเอาไว้ในใจว่า
ว่า
วันนี้นะครับถ้าเกิดสมมตินะสมมติLiptaได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ สมมติเฉยๆนะครับเงินก้อนนี้ก็
สมมติเฉยๆใช่ไหมฮะ
สมมตินะครับ
นะฮะสมมติ
สมมตินะผมมีวิธีง่ายๆนะครับเราทำกันแบบประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับยังไงครับ ครับ
ผมก็จะเอาแบ่ง Lipta นี่เป็น 40ทางประมูลเนี่ยก็จะแจกไป
ครับ และ
60%
โอ้
แล้วก็แจกให้กับทุกคนเลยนะครับเอาใหม่ว่าเอาเป็น 20-80 คือเราเอาแค่ 20% พอ เงินก้อนนี้นะครับเราก็จะแบ่งกันไปนะทุกคนก็จะได้เหมือนมาดูคอนเสิร์ตฟรีบางคนก็จะได้เอาไปซื้อซีดีซื้ออะไรฟรีพวกเราดีไหมครับ หน้าเหมือนทุกคน เขาเรียกว่าชนะแบบเชิงนโยบายนี่ครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมแขกรับเชิญมาหนึ่งคนซึ่งผมคิดว่า เงินที่ผมได้นี่ก็อาจจะมีโอกาสชนะเหมือนกันมีเงินที่
ผู้ชายคนนี้ก็น่าจะช่วยเราคิดโชว์นะ ภายในวันนี้
คือแค่ออกมาใช่ไหมคนกรี๊ดทั้งพอ
คุณเอาดารามา
พบกับณเดชน์ คุกิมิยะครับ
อ้าวไม่ใช่ณเดชน์นี่
เดี๋ยวนะ
พี่เอสุภชัยฝากมาบอกว่าครับเช็คได้ครับ อ้าวพี่บอย
พี่บอยไม่ทำแบบนี้ครับพี่
ไม่พี่
มันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ครับ
ขอโทษครับ
คนนี้นะครับเป็นเพื่อนผมนะครับตั้งแต่เราเรียนด้วยกันมานะครับหน้าเขาเหมือนณเดชน์มากก็วันนี้
ครับ ครับ
ผมเชิญเขาขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นคนที่
ผมทำเพิ่มอีกอย่างเดียวผมเหมือนณเดชน์แล้วจริง
ทำอะไรครับ
บุญ ทำเยอะด้วย
ที่เชิญเขามาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นมือกลองวงเจสเตอร์และเป็นเพื่อนสนิทผมและเขาเป็นคนที่ประกาศเสียงตอนต้นทั้งหลายนะครับขอเสียงกับเอ็กกี้กับวงเจสเตอร์ครับ
ครับ ครับครับ
โอเคเดี๋ยว
เราไปคุยกัน
เรากลับดีกว่าพอละวันนี้
พูดถึงเสียงเมื่อกี้อยู่ข้างหลังผมได้ยินจูบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไม่ได้คิดโชว์กันมานี่ ก็อันนี้แหละอันนี้แหละที่จูบเลย อันนี้นะครับผมได้มาจากข้างหลังเวทีเมื่อกี้จริงๆนะครับ
ไปนี่ก่อนนี่ก่อน
ไม่เดี๋ยว
เราลอง
เอาถ้าจูบแบบว่าปากสัมผัสปากมันเดี๋ยวมันจะเดทไป เอาแบบคนหนึ่งหน้า A อีกคนหน้า B เอาไหม
ขอโทษนะครับ
โอ้ยแหมนี่ไม่ทัวร์แล้วแหม
นี่
เอ๊ะ
ครับ
มึงเป็นเพื่อนกูไม่ใช่เหรอ
เอ็ดดี้ครับ
ครับครับ
ห้ามมีอะไรผิดศีลธรรมนะครับ
พูดไปอ่ะยังไงต่ออ่ะดูเรื่อง
เอา ช่วยคิดโชว์หน่อยแล้วกันเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวผมยืนตรงกลางเราไป center stage ไหมครับเดี๋ยวข้างหลังเห็น คุณพ่อคุณแม่มาไหมวันนี้ได้โต๊ะเลยทีเดียว
แกมันน่าจะเป็นฐานเรียบอะเลยรูดก็ได้รูดฐานออกปรึ๊ด
ไม่เอาจริงเหรอเนี่ย
มันเพื่อเงินแค่นี้คุณคิดว่ามันจะขายวิญญาณผมได้เหรอ เงินเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะครับพี่บอย
500,000
ค่าตัวทั้งหมดวันนี้ของ
ไปเลย
ยังไม่ได้ยินตัวเลขเลย
เนี่ย
เอาไปตรงกลางก่อนครับเดี๋ยว ขอพูดกับนัตตี้นะครับขอมือกีตาร์กับมือคีย์บอร์ด
อุ้ยพี่แนทได้อย่างเงี้ย
สองคนนี้
อะไรเหรอ
ถ้าไม่มีการบังคับ
ชอบพี่แนทอ่ะ
ห้ามมีการทำอะไรผิดศีลธรรมเด็ดขาดนะครับ
ครับไม่มีครับพี่
ล่อแหลมก็ไม่ได้
ล่อแหลมก็ไม่ได้เอาล่อทู่แล้วกันนะครับ นะครับสั้นๆครับอันนี้เป็น mock up นะครับเดี๋ยวที่ใช้จริงๆจะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอาครับนัตตี้ช่วยดันหัวคัตโตะแล้วก็ แทนนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ผมว่าไม่มีใครอยากดูหรอก
มันจะจากกรี๊ดมันจะเป็นอ้วกแทนนะครับ
แต่ดูแทน ไม่หนีเลยนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาละครับ ยังมีโชว์อีกเยอะครับ เราช่วยกันส่งเสียงกรี๊ดนะครับแล้วเดี๋ยวสองคนนี้จะค่อยๆฝืนใจตัวเองเข้าหานะครับ เริ่มเลยครับขอเสียงกรี๊ดครับ แก้วก็ได้แก้วก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม เนี่ย ได้ตังค์ชัวร์ ก็เสียงกรี๊ดจากน้องๆสาวๆนะครับ ที่ได้ยินบ่นกันเยอะนะครับว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้น้อยนะครับแต่เวลาน้องๆเห็นผู้ชายทำแบบนี้กันน้องๆก็กรี๊ดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่น้องจะไม่เจอผู้ชายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อ่ะจบแล้ว Lipta จบแล้ว
จบยังผมไปได้ยังผมไปได้ยัง
ไปได้แล้วแต่คุณยังอยู่
อ๋อโอเค ก็ขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะครับขอบคุณพี่เอนะครับเสียงกรี๊ดนะครับขอบคุณพี่เอด้วยนะครับ
นัตตี้นะครับขอบคุณนัตตี้ขอบคุณพี่ปุ๊กครับ
วันหลังมันต้องบอกกันก่อนไงพี่แอน
มันมีคนบิ้วไง
คือถ้าผมมาบอกนะถ้าพวกคุณไม่กรี๊ดมันจบไปตั้งนานแล้วรู้ป่ะ
เหนื่อยปะ นี่ไง อ่ะเดี๋ยวคอนเสิร์ตมันจะถึงตี 2
ครับผม
โอเค
ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น
จะเป็นช่วงเรียกว่าช่วงแนะนำศิลปินใหม่
อะไรนะ ครับ เนื่องจากว่า Lipta เนี่ยนะครับใกล้ชิดกับศิลปินใหม่ของ loveis ที่สุด
ใช่ครับ
เพราะพวกเราว่างเราก็ได้เจอกันนะครับ
พี่เต้เหรอ
ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับพวกเราเนี่ยเคยมีกลุ่มดนตรีเล็กๆชื่อว่า Stranger ครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่
จำได้
ดีมากครับ
ดีมาก
ส่งเสียงได้แบบนี้ขอให้ยาวๆเลยครับ Stranger ในสมัยก่อนก็จะมีผมนะครับคุณแทนมี
มี Lipta มีเซเว่นซีนมีพี่ตู่มีพี่แชมป์
เซเว่นซี นี่คืออันนี้คือรุ่นเก่าประมาณแบบ
นี่ รุ่นบุกเบิกเมื่อ
รุ่นบุกเบิกนะครับ
ปีแล้วปีแล้ว
ปัจจุบันนี้มี Stranger 2 แล้ว
นี่
แล้วเขาเหล่านี้เนี่ยนะครับเชื่อได้เลยครับว่าในอีก5 ปีอนาคตนะครับเขาต้องเดินตามรอยพวกเราได้แน่นอนนั่นคือการที่ไม่ดังครับ
ขอเชิญพบกับศิลปินท่านแรกเลยดีกว่า
ครับ
ขอโทษนะครับ Lipta
ครับ
พอดีตอนนี้ มีเขียนกันใน Facebook พอสมควรเลยว่าพวกคุณไม่ได้ดูแลพลเมืองด้านหลังของเราเลยนะครับ
โอ้
เขาเสียเงินมาดูนะฮะ
เดี๋ยว
การที่พวกคุณไม่ดูแลเนี่ย
พอผม ไปนั่ง
มันเสียคะแนน
เดี๋ยวด้านหลังนี่บัตรเท่าไหร่ครับเนี่ยมาเขียนลงเฟซบุ๊กเท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะฮะ500 5,000
5,000
5,000เฮ้ยไอ้แท้เอาน้ำไปเสิร์ฟเร็ว
เดี๋ยวขอสเต็กขอ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นตรงนั้นเดี๋ยว
ครับได้ครับได้ทุกอย่างเดี๋ยวนวดให้ด้วยนะครับนวดด้วย โอเค
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นศิลปินของ The Stranger 2 นะครับมีเพลงดังเพลงเพราะมากมายนะครับพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยนะครับคุณเต้ครับ
ครับผม
เพลงนี้ข้าส่งให้แกอ่ะ